สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผม คุณกำลังรับชมการเจาะลึกคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจริง ถ้าคุณอยากร่วมเดินทางตามล่าความจริงไปกับเรา อย่าลืมกดติดตามและแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ ต่อจากนี้ ผมจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวอาชญากรรมที่ยังไร้คำตอบ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกระทันหัน ซ่อนอยู่ในความลับของสวนสาธารณะที่เราเดินผ่านทุกวัน เรื่องราวถูกเปิดเผยโดยพนักงานทำความสะอาดคนหนึ่ง เธอเข็นรถขยะค่อยๆเปิดฝาถังขยะ แต่เพียงเสี้ยววินาทีต่อมา เธอถึงกับช็อกจนตัวแข็ง ลมหายใจเย็นอย่าเยือก ล็อกอากาศรอบตัวไว้ ไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ เท้าซีดขาวโผล่ออกมาจากถุงพลาสติกสีดำ ไม่มีเลือด ไม่มีเสียง แต่ความกลัวที่ทำให้สติแตก พุ่งเข้ามาทันที ลองนึกภาพดูสิ เธอเกือบเป็นลมคาที่ การค้นพบที่แปลกประหลาดนี้ทำให้สวนสาธารณะธรรมดาในโตเกียว กลายเป็นแหล่งกำเนิดฝันร้ายของทั้งญี่ปุ่น ตำรวจรีบรุดมาถึง นี่ไม่ใช่การสืบสวนธรรมดาอีกต่อไป พวกเขาเปิดถังขยะทีละใบ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา พบถุงพลาสติกสีดำถึง ยี่สิบสี่ ใบ และทั้งหมดคือชิ้นส่วนร่างกาย ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนหลังเริ่มเย็นวาบหรือยัง ในเวลาเพียงชั่วพริบตา ถังขยะใบแล้วใบเล่า เต็มไปด้วยอวัยวะมนุษย์ ทั้งสวนสาธารณะ ราวกับถูกยมทูตเลือก เช้าที่เคยเงียบสงบ กลายเป็นฝันร้ายของทั้งโตเกียว ใจกลางของคดี คือชิ้นส่วนร่างกายเหล่านี้กองอยู่ในสวนสาธารณะใกล้บ้าน ถูกแบ่งใส่ถุงอย่างเป็นระบบ ฝังอยู่ในชีวิตประจำวันของคนทั่วไป คุณยังกล้าเชื่อว่าโลกนี้ปลอดภัยอยู่ไหม หลายคนบอกว่านิทานสยองขวัญเกิดขึ้นเฉพาะยามค่ำคืน แต่ในวันนั้น กลางวันแสกๆของโตเกียว คือฉากในหนังสยองขวัญ ย้อนกลับไปเช้าวันเกิดเหตุ สวนสาธารณะอิโนกาชิระ สวนที่แสนธรรมดา ต้นไม้ร่มรื่น ผิวน้ำสะท้อนท้องฟ้า บางคนพายเรือบางคนพาสุนัขมาเดินเล่น อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นหญ้าสดชื่น ใครจะคิด ใต้ความสงบนั้นซ่อนความมืดของมนุษย์ ป้าทำความสะอาดมีนิสัยชอบตรวจถังขยะ ดูว่ามีเศษอาหารให้แมวข้างถนนหรือไม่ แต่ครั้งนี้ สิ่งที่เจอไม่ใช่เศษปลาที่ยังกินได้ แต่เป็นถุงพลาสติกสีดำที่สะเทือนขวัญ ถุงฉีกขาด เท้าซีดไร้สีเลือดโผล่ออกมา ชวนให้วิญญาณหลุดจากร่าง เธอร้องขอความช่วยเหลือ ตัวสั่นเหมือนเสียสติ ตำรวจมาถึงอย่างรวดเร็ว ปิดล้อมทั้งสวน ค้นถังขยะทุกใบ ทุกถุงพลาสติก ไม่ใช่ขยะ แต่เป็นชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกตัดอย่างเรียบร้อย คมมีดแม่นยำ ขนาด ยี่สิบ เซนติเมตร กว้าง สามสิบ เซนติเมตร ยาว ราวกับวัดมาแปะ ชิ้นส่วนเหล่านี้ ถูกส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเคียน ผลลัพธ์ทำให้ทุกคนขนลุก ทุกชิ้นถูกตัดอย่างสมบูรณ์แบบ เลือดถูกระบายจนหมด ผิวถูกขูดจนสะอาด แม้แต่รอยนิ้วมือรอยฝ่าเท้า ถูกมีดโกนขูดออก ฆาตกรตั้งใจลบทุกหลักฐานที่ระบุตัวตนที่เกิดเหตุไม่มีเส้นใยหรือคราบเลือดหลงเหลือ ราวกับเป็นตัวอย่างในห้องทดลอง ความเยือกเย็นแบบนี้ ความชำนาญแบบนี้ เกินกว่าอาชญากรรมทั่วไป เหมือนพิธีกรรมหรือปฏิบัติการอุตสาหกรรมเลือดเย็นผลชันสูตรเผย ชิ้นส่วนเหล่านี้ เป็นเพียงหนึ่งในสามของร่างกาย ไม่มีหัว ไม่มีช่องท้อง ไม่มีอวัยวะภายใน ส่วนสำคัญที่ระบุตัวตนได้ หายไปอย่างไร้ร่องรอย น่ากลัวไหมเพราะนี่หมายความว่าฆาตกร นำส่วนที่จัดการยากที่สุด ส่วนที่เผยตัวตนได้ง่าย ซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่ง ความน่าสะพรึงกลัวของคดี ไม่ใช่แค่การฆ่า แต่เป็นการลบทุกเบาะแสที่นำไปสู่ตัวตนระหว่างการสืบสวน ตำรวจสังเกตอย่างละเอียด ถุงพลาสติกทุกใบมีขนาดเท่ากัน ชิ้นส่วนภายในก็เช่นกัน ถูกตัดให้พอดีกับช่องถังขยะ แล้วพบว่า ช่องเปิดถังขยะ กว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร นี่บอกอะไร ฆาตกรวางแผนทุกขั้นตอน ตั้งแต่ฆ่าตัดชิ้นส่วน ห่อถุงไปจนถึงทิ้งศพ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์แบบ เบื้องหลังอาชญากรรมอันน่าสะพรึงกลัว แรงจูงใจคืออะไรตำรวจล็อกเป้าหมายไปที่รายชื่อผู้สูญหาย ยืนยันตัวตนผู้ตาย ชื่อเซอิจิ คาวามุระ อายุ สามสิบห้า ปี สถาปนิกมีชื่อเสียงเล็กน้อย นิสัยอ่อนโยน ไม่มีศัตรูไม่มีหนี้สิน ครอบครัวมั่นคง งานราบรื่น คนธรรมดาที่ดูไม่น่าพัวพันกับคดีฆาตกรรม กลับกลายเป็นเหยื่อของคดีศพชิ้น ตำรวจเริ่มขุดค้นความสัมพันธ์ของเขา วงสังคมแคบมาก การติดต่อทางโทรศัพท์ บัญชีการเงิน ไม่มีอะไรผิดปกติ ในสายตาคนภายนอกเขาคือพลเมืองตัวอย่าง แล้วทำไมถึงถูกแบ่งเป็น ยี่สิบสี่ ถุงทิ้งขยะ การสืบสวนเหมือนเดินเข้าทางตัน ไม่มีใครให้เบาะแสที่มีน้ำหนัก ไม่กี่วันหลังเหตุการณ์ โตเกียวเริ่มมีตำนานเมือง บางคนนึกถึงเกมเก่า ชินเมกามิ เทนเซ่ ในเกมมีคดีศพชิ้นที่สวนอิโนะกาชิระ ตัวเอกฝันถึงคนที่ถูกใช้เป็นเครื่องบูชาในลัทธิ ชิ้นส่วนศพถูกทิ้งทั่วสวน ยิ่งเล่ากันยิ่งน่ากลัว บางคนสงสัย ฆาตกรในชีวิตจริง อาจเลียนแบบเนื้อเรื่องเกม อาจเป็นแฟนเกมคลั่งไคล้ หรือกำลังทำพิธีลัทธิ ลองคิดดู คดีจริง เหมือนพล็อตเกมอย่างกับถอดแบบ ความกลัวของคนทั่วไป ถูกผลักจนถึงขีดสุด ต่อมา นักนิติวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ชิ้นส่วนศพ รอยตัดเรียบเกินไป ไม่ใช่ฝีมือคนทั่วไป เหมือนเครื่องจักร ตำรวจคาด อาจใช้เลื่อยไฟฟ้า แบบที่โรงงานใช้ตัดไม้ เครื่องนั้นเสียงดังมาก บ้านทั่วไปไม่มีทางใช้ได้ นี่บอกอะไร ฆาตกรต้องมีสถานที่ลับ อาจเป็นโรงงานร้างในชานเมือง หรือโรงงานแปรรูปปลา การตัดศพต้องใช้น้ำปริมาณมาก เพื่อล้างคราบเลือด ทุกขั้นตอนเหมือนสายการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ไทม์ไลน์คดีชัดเจน คาวามุระปรากฏตัวครั้งสุดท้าย วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา สี่ทุ่มครึ่ง ดื่มกับเพื่อนร่วมงานแล้วนั่งรถไฟเจอกลับบ้าน จากนั้นหายตัวไป จนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ชิ้นส่วนศพถูกแพ็คเรียบร้อย ใส่ถุง ทิ้งในถังขยะ ทั้งหมดไม่ถึง สามสิบ ชั่วโมง ฆาตกรต้องฆ่า ตัดศพ ล้างเลือด กำจัดหลักฐาน ทิ้งศพ ทุกอย่างแม่นยำ เหมือนทีมงาน ไม่น่าใช่ฝีมือคนเดียว มืออาชีพ เยือกเย็น ไร้ร่องรอย ถ้าคุณคิดว่านี่แค่อาชญากรรม คุณอาจใจง่ายเกินไป ตำรวจตัดสินตั้งแต่แรก ไม่ใช่ฝีมือคนเดียว อย่างน้อยสองคน หรืออาจเป็นแก๊งเล็กๆ แบ่งงานชัดเจน ทุกขั้นตอน ตั้งแต่เลือกสถานที่ เตรียมเครื่องมือ หาสถานที่ลับ ล้างศพ แพ็คถุง จนถึงทิ้งศพ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ น่าสะพรึงกลัว แต่ตำรวจค้นทั้งเมือง ไม่เจอเบาะแสสักอย่าง ตรวจโกดัง โรงงานแช่แข็ง โรงงานปลา ทุกที่ที่ใช้เลื่อยใหญ่ ไม่มีอะไร ไม่มีคราบเลือด ไม่มีพยาน ไม่มีหลักฐาน แม้แต่เส้นผม เหมือนคดีนี้ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ทุกเบาะแส เหมือนระเหยไปในอากาศ การตายของคาวามุระ กลายเป็นปริศนาเมือง ร่างกายไร้ข้อมูลส่วนเกิน ผู้ตายไม่มีศัตรู ชีวิตสะอาด ความสัมพันธ์ไม่ซับซ้อน หลักฐานทุกอย่างในมือตำรวจ คือปริศนา ในช่วงที่การสืบสวนอ่อนแรง ข่าวลือเริ่มแพร่ บางคนบอกว่าเป็นอุบัติเหตุจราจร คนขับรถชนแล้วกลัวความผิด เลยตัดศพทิ้ง นักนิติวิทยาศาสตร์ตรวจกระดูก ปฏิเสธทันที ไม่มีรอยแตกจากแรงกระแทก ทั้งหมดเป็นรอยตัด ไม่มีชิ้นไหนแตกจากการชน ข่าวลือเรื่องลัทธิโผล่มาอีก บางคนสงสัยโอมชินริเคียว ลัทธิที่ก่อเหตุก๊าซซารินในรถไฟใต้ดินโตเกียว แต่ตำรวจตรวจลึก พวกเขาเผาศพ ไม่ตัดชิ้น บ้านคาวามุระไม่มีของเกี่ยวกับศาสนา ทางนี้ตันทันที ปี สองพันสิบห้า มีเรื่องช็อก ชายที่เรียกตัวเองว่าเอ็กซ์ส่งจดหมายถึงสื่อ บอกว่าตัวจริงที่ควรตายคือเขา เขาเป็นหัวหน้าแก๊งเล็กๆในพื้นที่ มีข้อพิพาทกับพ่อค้าต่างชาติ อาจถูกตามล่า คาวามุระแค่หน้าตาคล้าย เลยถูกฆ่าผิดตัว ฟังเหมือนพล็อตหนังแอคชั่น แต่ไม่มีหลักฐาน กลายเป็นแค่เรื่องเล่าในฟอรัม คุณคิดว่าเบาะแสจาก เอ็กซ์ จะนำไปสู่จุดเปลี่ยน แต่ความจริงไม่ง่าย ตำรวจหาตัวเอ็กซ์ไม่เจอ เขาเหลือแค่จดหมายนิรนาม ไม่มีหลักฐาน ต่อให้พูดน่าสนใจ ก็แค่เรื่องเล่าประชาน ทางการไม่รับ คดีกลับสู่จุดเดิม ทุกการสืบสวน ยังเป็นศูนย์ ในขณะเดียวกัน จินตนาการของคนยิ่งพุ่ง บางคนจับจ้องช่องท้องที่หายไป ส่วนท้องและอวัยวะภายในหายไปทั้งหมด ไม่ใช่ถูกตัดกระจาย แต่หายไปทั้งชิ้น ตอนนั้น ข่าวลือค้าอวัยวะในตลาดมืดโผล่ บางคนบอก คาวามุระไม่ใช่แค่ถูกฆ่า แต่ถูกแก๊งอาชญากรเล็ง อวัยวะถูกผ่าขายแลกเป็นเงิน นี่ท้าทายสามัญสำนึกของคนทั่วไป ที่ยิ่งกว่านั้น ก่อนเกิดเหตุไม่กี่เดือน โรงพยาบาลใกล้สวน มีพยาบาลแฉ มีคนเอาเปรียบแผนกศพนิรนาม ขโมยไตและตับไปขายใต้ดินฝีมือชำนาญเหมือนสายการผลิต สุดท้ายโรงพยาบาลสอบสวน ไม่มีใครรับผิด แต่คนในวงการเชื่อว่าเป็นจริง เมื่อเป็นแบบนี้ ช่องท้องและอวัยวะของคาวามูระที่หายไป ไม่ใช่แค่ข่าวลือ เหมือนคดีนี้เกี่ยวข้องกับขบวนการค้าอวัยวะจริงๆ แต่ตำรวจหาความเชื่อมโยงไม่ได้ คาวามูระไม่เคยเข้าโรงพยาบาลนั้น ไม่มีประวัติป่วย ไม่มีบันทึกการรักษา ไม่รู้จักบุคลากรทางการแพทย์ ทุกทิศทางการสืบสวนเหลือแค่ปริศนา ไม่มีช่องทางการก้าวหน้า ข่าวลือค้าอวัยวะ แค่เพิ่มบรรยากาศน่ากลัว แต่ไม่มีหลักฐานสักชิ้น เรื่องอาชีพของคาวามูระ ก็กลายเป็นประเด็น สถาปนิก คุณรู้คนที่คลุกคลีในวงการก่อสร้าง บางคนวิเคราะห์ หรือคาดเดา ว่าเขาอาจเจอความลับที่เปิดเผยไม่ได้ เช่นการโกงวัสดุ บัญชีปลอม หรือธุรกรรมเงินดำ ถ้าเป็นแบบนั้นคาวามูระคือคนที่ถือหลักฐานร้ายแรง ถ้าเปิดปาก อาจพัวพันถึงผลประโยชน์ของบริษัท เลยมีคนสงสัย อาจมีผู้บงการ สั่งฆ่าปิดปากด้วยวิธีโหดสุด ทุกโครงการที่เขาทำจะต้องเปิดให้ตำรวจตรวจสอบรวมถึงแบบก่อสร้าง การเงิน ผลประมูล เอกสาร ถึงขั้นตรวจบัญชี ก็ไม่เจอปัญหา คาวามูระไม่เคยร้องเรียนเรื่องงาน ไม่เคยขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ไม่มีบันทึกอะไรทฤษฎีสมคบคิดวงการก่อสร้าง กลายเป็นแค่จินตนาการ ที่น่าสนใจกว่านั้น มีชาวเน็ตขุดประวัติครอบครัว เจอข่าวเรื่องผีเมื่อหลายสิบปีก่อน ว่ากันว่า ครอบครัวคาวามูระตัดต้นมะยมโบราณหลังศาลเจ้าต้นนั้น ถูกเชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่นั้น ครอบครัวเหมือนถูกสาป พ่อเลือดออกในสมอง แม่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ ถึงตัวคาวามูระ ต้องจบด้วยศพชิ้น บางคนบอกนี่คือคำสาปนานหลายสิบปี การแก้แค้นของต้นไม้ แต่ถ้าคิดดีๆ เรื่องนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับคดี สุดท้าย แค่วิธีปลอบใจตัวเอง เมื่อเผชิญความกลัว คดียังไม่คืบหน้าสิ่งที่น่าสนใจที่สุด คือรายละเอียดการชันสูตรที่ตำรวจเปิดเผย ทุกชิ้นส่วนศพ ไม่มีเส้นใย ไม่มีเส้นผม ไม่มีลายผิวที่ระบุตัวตน ฝีมือโรคจิตถึงขีดสุด รอยมีดตรง ไม่มีร่องรอยลากถ้าเป็นคนทั่วไป ทำไม่ได้แน่ นี่บอกว่า ผู้ต้องสงสัยไม่แค่ชำนาญการตัดเนื้อ ต้องมีประสบการณ์ล้างศพ เช่นช่างในโรงงานปลาโรงงานเนื้อ หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ แต่ในความจริงตำรวจตรวจรายชื่อคนกลุ่มนี้ ไม่มีใครเชื่อมโยงกับเหยื่อ ลองคิดอีก วิธีทิ้งศพ ผู้ต้องสงสัยเลือกตอนเช้า ใช้ถุงพลาสติกธรรมดา ตัดชิ้นส่วนให้พอดีช่องถัง ใช้การมัดเชือกแบบชาวประมง ทุกชั้นป้องกันการสืบสวนถึงขีดสุด ถ้าไม่ใช่ป้าทำความสะอาดอยากหาอาหารให้แมว ชิ้นส่วนเหล่านี้อาจถูกส่งไปเผาที่โรงขยะ คดีนี้คงหายไป ทุกขั้นตอน เหมือนทีมอาชญากร มีคนรับผิดชอบทุกจุด ไม่มีผิดพลาด ไม่มีช่องโหว่ ไม่มีข้อมูลเกิน ทุกคนเดา ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของอาชญากรรมจัดตั้งในญี่ปุ่น เช่นแก๊งยากูซ่า ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะคดีศพชิ้นของยากูซ่า ไม่เคยสะอาดขนาดนี้ พวกเขามักทิ้งหลักฐาน เพื่อข่มขู่คู่แข่ง แต่ที่นี่ คือศูนย์ข้อมูล ศูนย์แรงจูงใจ ศูนย์ลักษณะเหยื่อ เหมือนตั้งใจให้คุณรู้สึกสิ้นหวัง สัมผัสความว่างเปล่าของการสืบสวน วันที่ ยี่สิบหก เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สามวันหลังเกิดเหตุ อุบัติเหตุเครื่องบินตกที่นาโกย่าฆ่าชีวิต สองร้อยหกสิบสี่ คน สื่อทั่วประเทศพุ่งความสนใจ คดีศพชิ้นส่วนอิโนะกาชิระ หลุดจากหน้าแรก ความสนใจของสังคมเย็นลง ถึงตำรวจยังสืบ แต่กระแสสังคมเลิกจับจ้อง คดีค่อยๆถูกลืมในมุมเอกสาร เวลาทำให้ปริศนาหายไปหรือ ไม่เลย คดียังติดอยู่ที่จุดที่อธิบายไม่ได้ ศพชิ้นมืออาชีพ การใส่ถุงมีแบบแผน ศพไร้เลือด ลายนิ้วมือถูกลบ กระบวนการเกือบสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครรู้ว่าขนศพมาอย่างไร จัดการอย่างไร หนีรอดอย่างไร ในเมืองหนาแน่นอย่างโตเกียว ลากศพโดยไม่ทิ้งรอย คนธรรมดาคิดไม่ออก ปี สองพันสิบสี่ ครบรอบร้อยปีสวนอิโนะกาชิระ ทางการสูบน้ำออกจากทะเลสาบเพื่อขุดลอก ทุกคนคิดว่าหัวที่หายไป และอวัยวะภายใน อาจซ่อนอยู่ในก้นทะเลสาบ เมื่อน้ำลด สิ่งที่โผล่แค่รถยนต์เก่ารถมอเตอร์ไซค์ ขยะชีวิตประจำวัน ไม่มีหัว ไม่มีอวัยวะ ไม่มีชิ้นส่วนมนุษย์ ทุกความหวัง พังทลายทันที ความจริงเหมือนหลุมลึกที่เติมไม่เต็ม คดีศพชิ้นส่วนอิโนะกาชิระ กลายเป็นคดีไร้คำตอบของญี่ปุ่น ตำรวจสืบจนสุดทาง ทุกหลักฐานขาดหายในอากาศ ทุกผู้ต้องสงสัยเป็นแค่การคาดเดา ทุกแรงจูงใจเป็นแค่ตำนาน คดีนี้มักถูกนำไปเปรียบกับคดีศพชิ้นหนานต้าในจีน ทั้งสองมีจุดร่วมมากเกิน ตัวตนเหยื่อสะอาด ความสัมพันธ์ทางสังคมเรียบง่าย ที่เกิดเหตุจัดการอย่างเยือกเย็น ฝีมือตัดศพมืออาชีพจนน่ากลัว แม้แต่การค้นพบก็มาจากคนทำความสะอาด ตำรวจสืบครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนเผชิญกำแพงโปร่งใส โหดร้ายและตัดขาดทุกความจริง คุณว่ามันน่าโมโหไหม เทคโนโลยีพัฒนาทุกปี การตรวจ ดี เอ็น เอ ก้าวหน้า กล้องวงจรปิดครอบคลุม แต่คดีอิโนะกาชิระ สืบยังไงก็ไร้เบาะแส ที่เกิดเหตุไม่มีพยาน ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีคราบเลือด ไม่มีกล้องจับภาพผู้ต้องสงสัย ไม่มีร่องรอยยานพาหนะ เหมือนฆาตกรเล่นกลในสิบกว่าชั่วโมง หายตัวไปในเมืองใหญ่โตเกียว ทุกเบาะแส ชี้ไปที่คำว่า ไร้คำตอบ นักสืบก็ไม่ใช่ไม่พยายาม แม้แต่ ดี เอ็น เอ ของศพและสารตกค้างในที่เกิดเหตุ ก็ตรวจอย่างละเอียด แต่จับร่องรอยผู้ต้องสงสัยไม่ได้ ไม่มีพยาน ไม่มีข้อมูลการเคลื่อนไหวที่น่าสงสัย ทำได้ขนาดนี้ ต้องเป็นยอดอาชญากร หรือคนในพื้นที่ที่รู้ทุกซอกมุม หรือไม่ก็ องค์กรที่แบ่งงานแนบเนียน ทุกคนทำงานเย็นเหมือนเครื่องจักร ลองคิดอีกมุม ถ้าฆ่าแค่คนธรรมดา ไม่จำเป็นต้องลงทุนขนาดนี้ การลบทุกอย่าง มีเพียงความเป็นไปได้เดียว ไม่ใช่ครั้งแรก โหดเหี้ยมสุดขีด จุดประสงค์ไม่ใช่การแก้แค้น อาจแค่สร้างความกลัว หรือท้าทายขีดจำกัดของตำรวจ บางคนสงสัยมาตลอด คดีนี้ อาจมีสายใยผลประโยชน์ที่ลึกและมืด เช่นองค์กรอาชญากรรมญี่ปุ่น หรืออุตสาหกรรมลักลอบ แต่ทิศทางการสืบสวนไปต่อไม่ได้ อาชญากรรมทั่วไป ไม่มีทางลบหลักฐานได้หมดจด ไม่มีเหตุผลที่เส้นผม เส้นใยผ้า จะไม่หลงเหลือ หลายปีหลังเกิดเหตุ คดีศพชิ้นส่วนอิโนะกาชิระ กลายเป็นปริศนาอันดับหนึ่งของคดีไม่คลี่คลายในญี่ปุ่น อายุความคดี สิบห้า ปี ถึงปี สองพันสิบเก้า ตามกฎหมายญี่ปุ่น อายุความหมด ตำรวจต้องยุติการสืบสวน ไม่ว่าฆาตกรเป็นใคร ต่อให้เขาออกมายอมรับ ก็ไม่มีผลทางกฎหมาย นี่คือความจริง น่ากลัวและสิ้นหวัง ลองนึกภาพ คดีฆ่าตัดศพขนาดใหญ่ สุดท้ายต้องถูกเก็บในคลังเอกสาร ไม่มีใครรับโทษ ไม่มีความจริงปรากฏ มีแค่ในตำนานเมือง นิยายอาชญากรรม และรายการต่างๆที่หยิบมาพูด ทิ้งไว้คือการคาดเดาไม่รู้จบ และค่ำคืนที่หลับไม่ลง มาคุยกันต่อ ปริศนาที่ยังไม่คลาย จนถึงตอนนี้ ทุกคนยังถาม หัวอยู่ไหน อวัยวะภายในไปไหน ถ้าแค่ทิ้งศพเพื่อปกปิด ไม่จำเป็นต้องเอาไป บดหัวทิ้งก็จบ แต่ฆาตกรเลือกทำให้หาย ส่วนที่ระบุตัวตน เหมือนการลบอย่างจงใจ เต็มไปด้วยเหตุผลที่ชวนขนลุก ถ้าถามคนโตเกียวทั่วไป เกี่ยวกับคดีนี้ หลายคนบอก กลัว ไม่กล้าผ่านสวนอิโนะกาชิระตอนกลางคืน บางคนเชื่อ สวนต้องมีอะไรที่ยังไม่ถูกค้นพบ บางคนถึงขั้นยอมเชื่อ ผีน้ำในตำนาน หรือวิญญาณร้ายในทะเลสาบ ความกลัวของคนทั้งเมือง เกิดจากความเปราะบางของความจริง เมื่อมีคนวางแผนอาชญากรรมอย่างรัดกุม ชั่วข้ามคืน เมืองที่คุณคุ้นเคย กลายเป็นเขาวงกตอันตราย ไม่มีใครรับประกัน ว่าคุณจะไม่ใช่เหยื่อคนต่อไป ต่อมา ตำรวจพยายามปลอบใจประชาชนเปิดเผยรายละเอียดคดีอย่างละเอียด ยืนยันว่าตรวจทุกเบาะแส เรื่องลัทธิ ค้าอวัยวะ การลักลอบของแก๊ง แต่ไม่มีใครกล้าบอกว่ารู้สึกปลอดภัย ลองคิด หัวยังหาไม่เจอถ้ามันถูกฝังใต้บ้านคุณ จะนอนหลับลงไหม ถึงปี สองพันสิบสี่ ที่ขุดลอกทะเลสาบ กระแสสังคมพุ่งอีกครั้ง ทุกคนคิดว่าหัวและอวัยวะที่หาย จะโผล่ สื่อรอที่ขอบทะเลสาบ แต่สุดท้ายได้แค่รถมอเตอร์ไซค์เก่าและจักรยาน ทฤษฎีศพซ่อนในทะเลสาบ กลายเป็นตำนานเมือง ตามเอกสารตำรวจ รายละเอียดที่เกิดเหตุยังน่าสะพรึง ชิ้นส่วนศพถูกจัดอย่างเป็นระบบ ถุงพลาสติกทุกใบใช้สองชั้นชั้นในโปร่งแสง ชั้นนอกสีดำหนาทน บางใบมัดด้วยวิธีชาวประมง ไม่ใช่มือสมัครเล่น ตำรวจเทียบกับตลาดประมง รถแช่แข็ง แต่หาที่มาไม่ได้ บันทึกการซื้อ ไม่เชื่อมโยงกับคดีนี่เหมือนตั้งใจเล่นงาน ความเยือกเย็นแบบนี้ มืออาชีพจนหลังเย็น นักวิเคราะห์คดี บอกว่าการตัดศพเรียบร้อย อาจไม่ใช่ครั้งแรก ญี่ปุ่นมีอัตราอาชญากรรมต่ำแต่อาชญากรรมจัดตั้งมีคดีศพชิ้นมากกว่าที่คิด ส่วนใหญ่เป็นการแก้แค้น ผลประโยชน์ หรือแก๊งขัดแย้ง แต่คดีคาวามูระ เย็นเงียบสมบูรณ์แบบ แทบไม่มีตัวอย่าง จึงเป็นคดีเย็นสุดขีดบางคนว่า น่าอึดอัดยิ่งกว่าคดีหนานต้า เพราะหาแรงจูงใจไม่เจอ ถ้าเทียบคดีหนานต้า อย่างน้อยเหยื่อมีสายสัมพันธ์ อาจเป็นคนรู้จัก หรือความแค้นสังคม แต่คาวามูระ ตรวจยังไงก็เป็นคนดีที่ทำงานสะอาด ไม่มีหนี้ไม่มีข่าวเช้า ครอบครัวธรรมดา แล้วใครลงมือโหดขนาดนี้ ตัดศพสมบูรณ์แบบ ใครทำร้ายคนบริสุทธิ์ ยิ่งถาม ยิ่งว่างเปล่า คดีศพชิ้นส่วนอิโนะกาชิระคือสัญลักษณ์ของความไร้พลัง ต่อความปลอดภัยในเมือง คุณระวังแค่ไหน ใจดีแค่ไหน ถ้าโชคชะตาเลือก คุณอาจกลายเป็นคนที่หายไปในชั่วคืน ไม่มีใครทวงความยุติธรรม ไม่มีเบาะแสชี้ตัวฆาตกรสิ่งที่เหลือ คือถุงพลาสติกยี่สิบสี่ใบ และวิญญาณที่ไร้ที่ไป เรื่องราวจบที่นี่ บางครั้งความจริง มืดกว่าจินตนาการ ถ้าคุณสนใจคดีเหล่านี้ กดติดตามช่อง เราจะตามหาคำตอบต่อในตอนหน้า